สวัสดีครับทักทายกันนะครับในยามหนาว กันแล้วกันเด้อนะครับ สำหรับนี้ครับโอเออุดรพาเพลินนะครับนะครับได้มาบอกมาเกานะครับ มาบอกมาคุยนะครับกับพ่อพี่น้องนะครับสร้างความอบอุ่นนะครับในยามหนาวเด้อนะครับ ตอนนี้โอเออุดรพาเพลินนะครับก็ได้นะครับ ก่อไฟขึ้นนะครับ ก่อไฟขึ้นนะครับ เอามือขางฟิงหนาวนะครับเด้อนะครับ ภาคอีสานห้องเสียเนาะครับ ยามหนาวมากก็ต้องดังไฟครับ ค้างใหม่ค้างมือนะครับมันหนาวนะครับ ถือโอกาสดีๆเนาะนะครับมื้อนี้ก็เวลา ทุ่มกว่าๆนะครับสิเข้าสองทุ่มเด้อนะครับได้มานะครับ ดังไฟนะครับ ค้างมือนะครับ ฟิงหนาวแล้วกันเด้อนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็นะครับก็บ่ได้นะครับ ซ้อมเสียงเด้อนะครับลองไปลองซาวกันแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับค่อย พ้อกันเด้อนะครับกับโอเออุดรพาเพลินนะครับ ในการซ้อมเสียงนะครับ ลองมิกลองเศร้านะครับ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ บทก่อนนะครับ เรวตะนะครับฮักลีลาวดีกันแล้วนะครับในการซ้อมเสียงลงลองเศร้านะครับให้กำลังใจพ่อพี่น้องนะครับ ผู้ ทำการทำงานนะครับ ทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยกันเด้อนะครับฝากไว้จะหน่อยเลยครับ รวมไปถึงชาวอุดรทุกๆท่านกันนะครับ รวมไปถึงนะครับ ชาวกทมเมืองไทยเฮาทุกๆคนทุกๆท่านรวมถึงเมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับ ผู้เขารับชมนะครับอยู่อุดรพาเพลินคือว่านะครับ ให้กำลังใจพ่อพี่น้องนะครับ ทั่วโลกนะครับ ผู้สู่การสู่งานเนาะนะครับ ก็อากาศหนาวนะครับตอนนี้นะครับภาคอีสานเฮานะครับก็ประมาณนะครับ ภาคอีสานเฮานี่ก็คือนะครับประมาณ ตอนนี้อยู่ประมาณนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าองศานะครับ หนาวนะครับทางอุดรนะครับ แต่ว่าโอเออุดรพาเพลินนี่อยู่กิ่งอำเภอเมืองเด้อนะครับ จังหวัดอุดรธานีฝากไว้จะหน่อยนะครับสำหรับผู้รับชมติดตามนะครับ ดังไฟฟิงหนาวพี่น้องนะครับยามค่ำยามแลงเด้อนะครับทางบ้านโอเออุดรพาเพลินนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับค่อย พบพ้อกันนะครับกับการซ้อมเสียงลองมิกลองเศร้านะครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ เรวตะนะครับฮักลีลาวดีกันแล้วนะครับบทก่อนนุ่งซึ้งนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับที่ยังดังอยู่ในตอนนี้นะครับ ร้อยล้านกว่าวิวกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเนื้อสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ผู้เขารับชมติดตามนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับโดยดีเสือมา ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านกันนะครับ มื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับมานะครับ ถือโอกาสดีๆเนาะมาดังไฟฟิงหนาวนะครับมาบอกมาคุย กับพ่อพี่น้องนะครับสร้างความอบอุ่นนะครับในยามค่ำยามแลงกันแล้วกันเด้อนะครับฝากไว้จะน้อยกันแล้วนะครับสำหรับผู้ ขอรับชมติดตามนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ สร้างความอบอุ่นนะครับในยามค่ำยามแลงนะครับ หนาวนะครับ หม้องใดก็ ต้องมีกองไฟซุหม้องนะครับทางภาคอีสานนะครับคัน ยามหน้าหนาวจั่งซี้นะครับเนาะนะครับผู้ลางคนเพิ่นก็ ดังไฟฟิงหนาวแหน่นะครับปิ้งข้าวจี่ทาไข่แหน่บางคนก็ เผาข้าวหลามแหน่นะครับเนาะจี่ข้าวหลามครับ เฮ็ดข้าวหลามกินก็มีครับยามหนาวเนาะนะครับ คือ เอามือขางไฟนะครับ หนาวนะครับมื้อนี้ ขนาดบรรยากาศทุ่มกว่าๆเข้าสองทุ่มหนาวปานนี้นะครับเนาะส่วนดึกดึกปานนี้ดึกกว่าเก่า ปานนี้ดึกกว่าเก่ากว่านี้ก็คือนะครับคือสิ หนาวคักกว่านี้เนาะครับเนาะฝากไว้จักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็ ขอบุญขอบคุณเด้อนะครับ สำหรับผู้หนุนในการค้าการขายนะครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับโดยดีเสมอมาโอเออุดรพาเพลินขอขอบคุณทุกๆคนทุกท่านกันนะครับ รวมไปถึงผู้รับชมติดตามนะครับช่าง ช่อง YouTube นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากไว้จักหน่อยกันนะครับ มื้อนี้บ่ได้ซ้อมเสียงเลยนะครับเด้อนะครับมา ดังไฟนะครับพิงหนาวนะครับสร้างความอบอุ่นนะครับในยามค่ำยามแลงนะครับ อัดคลิปไปที่นู่นนะวันคือว่าให้กำลังใจพี่น้องนะครับต้านโควิด สิบเก้า นะครับ ไม่เข้ามานะครับลุกลานนะครับพวกพี่น้องนะครับ ผู้ ทำการทำงานนะครับรวมไปถึงผู้ค้าผู้ขายนะครับ ผู้เป็นเจ้าของกิจการทุกท่านนะครับฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับ ก็ได้มาเว้ามากล่าวมามาคุยนะครับพวกพี่น้องนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับกับบ่อยากบ่ไรห่างเด้อนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่นะครับเดี๋ยวก็พ้อกันนะครับกับโอเออุดรพาเพลินเด้อนะครับในการซ้อมเสียงเรื่องน้องสาวกันนะครับ มื้อนี้ก็ มาบอกเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ ว่านะครับ ทางภาคอีสานของเฮานี่ครับยามหนาวมานะครับลางคนก็ หัวในบักขามแน่เนาะนะครับ ครับบางคนเพิ่นก็ หยิบขี้ท่าไข่นะครับเฮ็ดบั้งข้าวหลามนะครับกินข้าวไหม้เนาะนะครับ ธรรมดานะครับเนาะหน้าหนาวมาก็ต้องสร้างความอบอุ่นนะครับคือการก่อไฟนะครับเอามือค้างไฟหรือว่า ภาคอีสานเนี่ยครับเขาเอิ้นฟิงไฟนะครับ นะครับ คันบ่มีความอบอุ่นมันก็สิหนาวนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับต้องสร้างความอบอุ่นนะครับ โดยการก่อไฟขึ้นนะครับฝิงหนาวนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับก็บ่อยากบ่ระยะห่างเด้อนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับก็คือว่านะครับ ก็ได้มาขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อพี่น้องผู้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับ ในอยู่กินของโอเออุดรพาเพลินนะครับสำหรับในมื้อนี้ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ รวมไปถึงผู้เข้ารับชมติดตาม ทางช่อง YouTube โดยที่เสือมาโอเออุดรพาเพลินขอขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงผู้ติดตามเนาะนะครับ โอเออุดรพาเพลินโดยที่เสือมาก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับ
เอาน้องแล้วเหรอ
โอเออุดรพาเพลินนะครับขอเป็นกำลังใจนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับผู้สู่การสู่งานผู้ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีนะครับ ขอให้
จะดำ
สู้ต่อไปเด้อนะครับ พร้อมกันกับโอเออุดรพาเพลินนะครับ โอเออุดรพาเพลินกะค้าขายไปนำทำงานไปพร้อมนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อย
โอ้ยประทันละกระเทย
สอบเสียงลงไปลงเศร้าไปกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับ
แดนเข้าไปแล้วมันมันบ่ได้ไม่เข้าบ่ได้ มันกากบาทว่า
ทั่วโลกทุกคนแห่งนะครับผู้ทำการทำงานเนาะนะครับค้าผู้ขายก็ดีไปแล้วนะครับ
ข้อมูลบ่ถูกต้อง ลงข้อมูลบ่ครบว่าซั่น
ผู้ ทำไรทำนาปลูกผักปลูกมีทุกหม่องทุกบ่อนทุกที่หนทางแหละครับสำหรับในเมืองไทยเฮานี่รวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับ
แล้วเจ๊จะก็เลยมากดอีกไหม เต็มแล้วซั่น
รวมไปถึง
เออสิบนาทีเต็มแล้ววันนี้แม่โอ
ผู้รับชมนะครับทางเมืองนอกเมืองนาก็ดีเนาะนะครับรับชมในทั่วโลกเลยนะครับ
้ โหดแท้
ในการ
ก็เลยงงกับมัน
บอกการจาเนี่ยเนาะนะครับในการไทยทำ ในการร้องการล่ำ
เออเกียร์ก็บ่ทันติ
ซ้อมเสียงลงเมืองลองเศร้าเนี่ยนะครับแล้วก็มี
เออมันคือเต็มไวถึงว่าแล้วท่านเอา
การเป็นอยู่นะครับปันการหาอยู่หากินนะครับของอยู่ดอนพาเพลินในแต่ละมื้อแต่ละวันกันเลยนะครับฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับ
คือปวดตอนลง ไอ้ลงหกโมงหนึ่งนาทีนี่นะปวด
ซับไม่มีนะครับอุยดอนพาเพลินนะครับก็บ่อยากพอลายาหางเด้อนะครับสิขอจบคลิปนี้นะครับ
เอาไปหายไป
ไว้เพียงซ้ำนี้กันเลยนะครับอุยดอนพาเพลินขอกล่าวคำว่า
ก็
สวัสดีครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์เด้อนะครับนอนหลับฝันดี
ส่งกันไหน
ทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับสำหรับ
บ่บ่บ่ทันไปส่ง
เอฟ ซี ขอรับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube อุยอุดรพาเพลิน
ส่งฮอดบ่ทันไปเออบ่ได้เสียฮอดบ่ทันเข้า
ทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ
ส่งฮอดบ่ได้ละ
สวัสดีครับ ครับผม มื้อพอกันเด้อนะครับ
เอาเหรอ โอ้
ในการสอบเสียงมีลองเศร้านะครับให้กำลังใจผู้พี่น้องทั่วโลกทั่วแห่ง
สมัครงานเราไปเนี่ย
ทั่วฟ้าเมืองไทย
ถ้าสมัครกันคนเดียวว่ามันเราชนะ
ชาวกทมทุกท่านรวมถึงชาวอุดรทุกท่านกันนะครับกับบทกลนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดร้อยล้านกว่าวิวกับบทกลครับ
เรา แค่เดียว
เลวตะนะครับหักลีลาวดีกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ครับผม
คิดว่าหน้าเนี่ยต่ำมาก่อกับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งกันนะเนาะนะครับ
ปลาแห้ง สายหูไปห้าหม้อมา
นอนหลับฝันดีครับ สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ
ทอดหัวทอดปลา
ครับผม
เล่นโทรศัพท์ไล่สิ หม้อว่าห้ามเล่นโทรศัพท์